เจ้าสัว เอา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 เจ้าสัวเอา เจ้าสัวลูกแม่นายค่ะ ออกมาเล่นข้างนอก อันนั้นใครเอ่ย ใครเอ่ยไหนแม่ดูซิ จำชื่อลูกไม่ได้ค่ะ <laughs> โอ้ดูเจ้าสัว อะไรอ่ะลูก ฮะ อ๋อเพิ่มทรัพย์ค่ะ ตอนนี้เพิ่มทรัพย์ จ๊ะเอ๋ เล่นอะไรกันอ่ะลูก ฮะ เอ๊ะเอ๋ ดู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 นะคะ แสบไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย เออดูดูดู เจ้าสัวทำอะไรอ่ะลูก ฮะ เอ้ย เอ้ย ได้ของเล่นใหม่เหรอคะ โอ้ น้องจะเล่นไหม เดี๋ยวแม่ยกไปให้ในห้อง ไว้ให้หนูเล่น โอ้ย เด็กน้อย หนูสนุกเหรอคะลูก โอ้ มันสนุกเนาะ เล่นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาชอบอะ ลงไปเล่น เอ้า มองพ่อเหรอลูก อ๋อ พ่อเดินผ่านมองเหรอคะ อ๋อ จ้าเอ สวัสดี เอฟ ซี ยังคะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าสัวมารายงานตัวครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอาดูดู <laughs> จ้าเอ หนูชอบใช่ไหม เดี๋ยวแม่ยกไปไว้ให้ในห้องถ้าหนูชอบ <laughs> เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์ จ้าเอ เอา <laughs> หล่นดังแอก เพิ่มทรัพย์ อ่ะ ขึ้นไปบ้าง ขึ้นไปบ้าง อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป เขาผอมกันนะคะ แต่ว่า อ่ะ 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 เขาผอมแต่ว่าเขาแข็งแรงกันนะคะ ลูกแม่นายเนี่ย อีกสองตัวอยู่ในห้องค่ะ เสียงแม่นายร้องเรียกลูกใหญ่เลย ลูกหาย <laughs> เขาจะห่วงลูกมาก ถ้าพอลูกห่างสายตานี่เอาละ จะร้องเรียก จะเรียกหาละ เอาชอบใหญ่เลย แสดงว่าถูกใจ ได้ของเล่นถูกใจละ งานนี้ <laughs> อะไรลูก เพิ่มทรัพย์ ครับ ไม่ลูก ไปไปแม่นายเรียกแล้วไป เดี๋ยวแม่พายไปเล่นในห้องไป บายบายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน บายบายครับ น้องจะกลับเข้าห้องแล้วครับ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี